สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมขออนุญาตนำท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจกิจกรรมหนึ่ง คือการอบรม การประกอบ อาหารพื้นบ้านล้านนา ของเครือข่ายคนพิการในจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยเรามีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้ครอบครัวคนพิการเหล่านี้ ได้นำเอาวิชาชีพที่ได้ฝึกฝนเนี่ยไปเป็น อาชีพเสริมเพื่อ เพิ่มรายได้ทำให้ครอบครัวเขามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
ตอนนี้นะเจ้าป้าจินดาจะมาทำไส้กรอกของเฮานะเจ้าป้าจินดาเปิ้นก็อยู่ในชมรมของเฮานะเจ้าทำไส้กรอกเครื่องอุปกรณ์ก็มีน้ำพริกจะได้เจ้า
น้ำพริกประมาณสัก
พอประมาณ
ขีดที่หาขีด2 ขีดอะ
พอประมาณ
ประมาณเนาะพอประมาณเนาะแล้ว อันนี้เนื้อหมู
เนื้อหมูจะได้เจ้า
เนื้อหมูประมาณ
1 กิโล
ประมาณ1 กิโล เอายัง
นี่เนื้อหมูหรือเนื้ออะไรฮะ
เนื้อเลยเนื้อบด
เนื้อมัน เนื้อบด
1 กิโล
เนื้อแดงนะเนาะ
เนื้อแดงบด
เจ้า แล้วอันนี้
อันนี้
นี่เป็น
มัน
เนื้อบด
หนังเป็นหนังมัน นี่หนังมัน
1 กิโล
จะมีหนังอ่อน
1 กิโล
แล้วอันนี้สามชั้น
สามชั้นบด
บด
1 กิโล
กิโล1 กิโล แล้ว
แล้วพวกและ
อันนี้ตะไคร้บด
ตะไคร้ แล้วก็ รากผักชี
รากผักชี
กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
และกะปิชนิดแบบจาง อันนี้ จะต้องเอามาบดในเครื่อง ทั้งหมดนี้ต้องเอาบดในเครื่องแล้วก็เอาใส่ลงกะละมัง คลุกกะละมัง แล้วก็คนๆให้เข้ากัน อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราจะเอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็จะเอามาใส่ลงในกะละมัง
ปั่นแล้วผสมกันผสมกับน้ำพริก ผสมน้ำพริก เพราะว่าน้ำพริกนี่มันจะมีส่วนนี้เนาะผสมกันน้ำพริกแล้วหลังจากนั้นเราก็ ทีนี้เราก็มาแบ่งน้ำพริกมาใส่ตรง ชิ้น ผสม
ผสมกัน
น้ำตาล ส่วนน้ำพริกถ้าผสมเสร็จเรียบร้อยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เจ้า อย่างนี้เจ้าผสม ทุกอย่างเนี่ย ผสมแล้วเรียบร้อยนะจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ยายผสมมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้ยายผสมใส่เลยนะ
น้ำพริกเนี่ยอันเครื่องปั่นทุกอย่างเนี่ย ปั่นตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ปั่นตรงนี้เรียบร้อยแล้วหน้าตาน้ำพริกมันจะเป็นอย่างนี้เจ้า แล้วก็แบ่งกึ่งใส่
แบ่ง
แบ่งกึ่งใส่ก่อน
ก็คลุกแหละใส่คลุกเลย
เนี่ย มันหอย
เยอะเลยใส่เยอะไหม
ใส่ไป พอแล้วใส่น้ำกับส้มเพราะมัน
ซีอิ๊วขาว
เกี่ยวกับน้ำส้มเนาะเกี่ยวกับ
ซีอิ๊วขาว
มะขาม
ซีอิ๊วขาว
เอาที่ขาวใส่ตัวเจ้า
หน่อยนะ เดียวพอก่อน
พอก่อน แล้วก็ลองจิ้มพอก่อนเนาะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนี่ยกัน ถ้ามันจางไปก็เขาก็เอาที่นี่เขาใส่โดยค่ะ อันนี้ ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เอา ข้าวไม่หอมเขาใส่ไปเลย ข้าวไม่หอม ลา
กินลำ
ใส่เยอะมันก็หอมลำดี
แล้วมันก็หอมเอา
เป็นสมุนไพรเนาะ ส่งเลย
สอง
อันนี้หลังจากที่แม่พักเนื้อไว้
พักเนื้อไว้แต่ยังจะชิมอยู่เพราะว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรเอกอะ
มาลงด้วยผักชีใบหอมหรือว่าอะไร
เจ้าวิธีล้างไส้เนาะ
นี้
จะอีก
ซุป
ลงเปิดก๊อกเนาะ นี่ เป็นหัวที่ใต้
ใส่กี่
อันนี้มันยาวไปเนาะยาวตัด
ล้างกี่ครั้ง
ล้างจนน้ำมันใสนี่ต้องน้ำมันยังขุ่นอยู่เนาะ
หมด ปล่อยน้ำ
เอามันใสๆถ้ามันใสแล้วคือว่าดีแล้ว ยังดีเตื้อถ้านี่มันเป็นความยาวเนาะมันยาวเกินไปมันก็ จะจ้าหน่อยถ้ามันสั้น มัน หัวทุกท้ายมันหน่อยหน่อย
ตัดออกก่อน ตัด
ตัดเลย
อ่า
น้ำใส่แล้วเหรอใส่ละ
โอ้โหเดี๋ยวกัน
หูดเลย
ถ้า
หูดละ
ล่างใส่แล้วหูด
หูดไส้นี่เป็น ไส้เนี่ยเขาเนี่ย เอาจากสอบยาวกับสอบสั้นแต่เขาจะมาอย่างนี้นี่เขาต้องเอาสั้นหน่อยมันจะสะดวกเนาะ สั้นมันสะดวก การยัดของเขาน่ะ ถ้ามันยาวต้องใช้เครื่อง มันเลย มันต้องใช้อันยาวหน่อย
นี่คืออุปกรณ์ที่ดัดแปลงคนเดียวนะเจ้าตามธรรมชาติตามอันพื้นบ้านของเรานะเจ้าเพราะมันง่ายต่อการทำนะเจ้า
มันต้นฉบับมันเนาะอย่างไร
อันนี้เอานี้โฮมันนี่สอดเข้าโฮไส้
ใส่ นี่นะ
ใส่แบบนี้
หงายแบบนี้
แล้วก็เอาหมูที่ผสมแล้วใส่ลงไป ใส่เข้าไป
ของโบราณเนาะโบราณสมัยแต่ก่อนนี่โอ้ยากเหลือนี่มันยังใหม่อยู่นี่
ยัดเข้าไป
อันนี้ อันนี้เราจะนึ่งแล้วมันจะแตกเจ้า เอาละประมาณสักปีนี่แม่เพน เนอะอันยุดไว้สักน้อยเนอะตอนยัดแล้วนะแม่เพน เออ ยุดไว้ ห่างๆประมาณสัก2 นิ้วมือ ปะ วันก่อนวันรอบสองรอบได้วันละมัด แม่มัด วัน มัดบนบนไปมัดแน่ไปมัดตรงนี้ เว้นห่าง ประมาณ นิ้วก่อน เผื่อ มันจะ หดนะ ไส้นี่มันจะหด เข้ามาจนเนื้อก็จะหด ถ้าเราแบบทำเผื่อเดี๋ยวมัน ตึงแล้วมันจะ ระเบิดจะแตกเลยอะแตกแล้วก็ งามละ เอากรรไกรตัด
มัดแน่นๆ
หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เด้อ ก็โหด ให้มันตึงจนถึงนี่
ตึงจนถึงสุดที่มัด
ถึงนี่ถึงมัดเองเลยแล้วมันก็จะหด เนื้ออย่างนี้มันจะหด จะหด เรื่องงานเลยอ๋อแล้วก็เดี๋ยว
เจ้าอันนี้การทำใส้อั่วเฮายัดเรียบร้อยแล้วนะเจ้ายัดแล้วก็มัดหัวมัดท้ายมัดหัวมัดท้ายแล้วก็เฮาก็หดในสภาพนี้แล้วเฮาก็มาปิ้งปิ้งแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันตึงตัวเฮาก็ใช้ไม้ตัวเนี้ย เสียบเสียบเสียบให้น้ำมันออกแล้วก็ปิ้นไปปิ้นมาพอได้ที่ก็ กินได้เลยนะเจ้าอันนี้คือใส้อั่วของ เชียงใหม่นะเจ้าของ